เรื่องของการแก้ไขหนี้สินกันบ้างครับที่จังหวัดพิษณุโลกขับเคลื่อนโครงการแก้ไขปัญหาหนี้ผิดนัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงหรือว่า MOU ครับ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพิษณุโลกนายทรงพลวิชัยขัดคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานเปิดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU การไกล่เกลี่ยข้อพิพาทหนี้ผิดนัดกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทซึ่งจังหวัดพิษณุโลกตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบันมีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกได้รับการสนับสนุนทุนหมุนเวียนจำนวน 1,581 โครงการเป็นเงินทั้งสิ้น 230,117,200 บาทถ้วนยังมีสมาชิกหรือลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีผู้กู้เงินที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามกำหนดสัญญาทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงยั่งยืนของการดำเนินการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครับ
ซึ่งการผิดนัดชำระหนี้ดังกล่าวนะคะ อาจนำไปสู่การฟ้องร้องดำเนินคดี แล้วก็การบังคับคดีต่อลูกหนี้ต่อไป โดยมีสำนักงานยุติธรรมจังหวัดพิษณุโลกเป็นหน่วยงานดำเนินการระงับข้อพิพาท โดยมีวิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามประกาศกระทรวงยุติธรรม เรื่องกำหนดหน่วยงานดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตามพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพุทธศักราช 2562 ค่ะ